ขวด
โอ้ยครับผมหลอดนี้เยอะมากครับผม เยอะมากๆโอ้ย เป็นร้อยครับผมหลอดนี้ร้อยกว่าตัวเอาครับผมเอาลูกจับเลยครับ เอาจับเลยจับเลยจับเลย
เอ็มเงาก็
เอาจับครับจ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 ับ
อุ้ย สวัสดีครับผมชื่อน้องก้าวครับสวัสดีครับผมชื่อน้องกัปตันครับ
ครับผมวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ก็วันนี้ก็มาจับแมงกินูนครับผมแต่เมื่อเช้านี้ฝนตกแรงมากครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะออกเยอะขนาดไหนต้องรอติดตามกันครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศครับผมบรรยากาศที่ป่าแมงกินูนครับผม ก็มีพนักงานที่เลิกงานเลิกห้าโมงก็กำลังมาเตรียมไฟเหมือนกันครับผมเยอะมากรอติดตามได้เลยครับผมว่าจะออกเยอะ แค่ไหนครับผม
อยากจะกระป๋องที่ใส่หลอด
โอ้เยอะมากครับ
เยอะมา ผมก็คืออะไรเยอะ มาใครใครเยอะ
เกาะมือ <laughs> เกาะมือลูกโอ้ยค่อยๆ
ตรงหันมันจะเกาะเสือ ต้องผ่าเสือผ่าบอกใจ
โอ้บินไปแล้วครับ
เฮ้ย มันจะบิน ขวด
โอ้ยครับผมหลอดนี้เยอะมากครับผม เยอะมากๆโอ้ย เป็นร้อยครับผมหลอดนี้ร้อยกว่าตัวเอาครับผมเอาลูกจับเลยครับ เอาจับเลยจับเลยจับเลย
เอ็มเงา
เอาจับครับจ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 ับ
อุ้ย
เกาะมือ
กดมือ
เอาเก็บมือ เก็บ เอาถุงมือมาด้วย เอาไม่แล้ว
ร่วงมาเร็ว เอากวด กวดหอบ หมด
เอาจับไปเร็วจับไปเร็ว
จับยังบินหนีเนี่ย
จับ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 
เดี๋ยว
ไปไปเราต่อไปกัน
ไม่ยังไม่
ครับผม หลอดนี้ก็เยอะมากครับประมาณห้าสิบหกสิบตัวได้ครับผม
จะไปได้ไหม
เอาจับเลยครับ โอ้เกาะมือ
อุ้ย
อ่าเกาะมือเกาะมือ
หัว แม่
ลูกลูกยังไม่ลูกยังไม่ยังไม่ยังไม่ ยังมายังมา
เออเออเออมื่อนี้คือบอกคอยมีหมดเลยว่ะ
ไปไปไป ไปรอต่อไปกัน อุ้ย
เยอะอยู่ โอ้มีเยอะ นี่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ หลอดนี้ก็เยอะมากครับ
โอ้ย ตอนนี้ก็เกาะ
เกาะมือมันเกาะมือ
เกาะคอยไม่เจ็บเลย
<laughs> เอาจับเลยครับ
เจ็บหมด เอ้าในหัวเก่าก็มีเว้ย
อ่ะ ไปหมดหรือยัง
โอเคนี่ต้องครับ
ครับผมหลอดนี้ก็เยอะมากครับเอา กล้าจับเลยครับ เอามาอีกแล้ว กำลังขึ้นมา อ่าเกาะมือ โอ้ อ่าเกาะมือเกาะมือเกาะมือ ไป ไปหลอดต่อไปกัน แล้วหลอดนี้ล่ะเยอะไหม
ไม่เยอะ
หลอดนี้มีไม่เยอะครับ โอ้ อ่าเกาะมือเกาะมือ